คนเกิดวันอาทิตย์ เริ่มต้นชีวิตใหม่นะ ให้มีเงินมีทองให้มันสะใจมากที่สุดเลยนะ เริ่มต้นนะ ตอนนี้ วันอาทิตย์นะ มีภาระกังวลมีหนี้สินเท่าไหร่นะทำตามอาจารย์ เขียนเอาไว้ หรือนึกเอาไว้กันนะ เขียนเอาไว้นะหรือนึกเอาไว้นะ มีภาระกังวลมีหนี้สินเท่าไหร่นะนึกให้ชัดเจน สองนะ เวลาที่เราเนี่ยสวมใส่กำไลสมบัติจักรพรรดิเนี่ย เอาไว้กับมือแบบนี้ไว้กับข้อมืออย่างนี้นะ ให้เรารู้เลยว่าเราเอาอยู่แน่นอน เพราะถ้าเราเนี่ยมีกำไลสมบัติจักรพรรดิ แล้วเราเนี่ย มีเป้าหมายชัดเจนว่าอยากจะพิชิตเงินก้อนเนี้ย สมมติว่ามันเป็นหนี้สินใช่ไหม ให้มันมลายหายไปเท่าไหร่เนี่ยเท่ากับเราสำเร็จมาครึ่งทางแล้ว เพราะเรามีพลังที่เกิดจากกำไรสมบัติจักรพรรดิแล้วเรามีเป้าหมายนะ ที่เราอ่ะ จะ ทำให้มันสำเร็จ เรามีเป้าหมาย ดังนั้นเมื่อมีเป้าหมายเสร็จแล้วเนี่ย สิ่งที่เราอ่ะ จะต้องรู้คือ หากเราเป็นคนที่เก็บเล็กผสมน้อย เป็นกรณีแรกนะ เราเป็นคนวันอาทิตย์ที่เก็บเล็กผสมน้อยความหมายคืออะไรอ๋ออาจารย์เราก็ยังเป็นพนักงานนะที่ จะ ต้องทำงานเป็นเงินเดือนหรือเป็นค่าจ้างที่ค่อยๆเขาเรียกนะค่อยๆเก็บหอมรอมริบไป คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยนะ ให้รู้เลยว่าในบรรดา7วันเนี่ยนะ ถือว่า ตำแหน่งหน้าที่การงานน่ะมีโอกาสที่จะมั่นคงมากที่สุดเพราะอะไรวะ เพราะด้วยวิสัยหรือคุณสมบัติของคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยที่คุ้นเคย กับการมีภาวะผู้นำตั้งแต่เด็ก มันก็เป็นที่จับตาของคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ว่า คนนี้แหละจะเป็นตัวตายตัวแทนจะเป็น คนที่จะต้อง มา รับ ตำแหน่งที่สำคัญสำคัญตำแหน่งใหญ่ตำแหน่งที่ จะ ส่งผลต่อ กิจการ ดังนั้นถามว่า วาสนาของคนที่เกิดวันอาทิตย์จะได้รับการปรับตำแหน่งสูงมีไหมมีมากที่สุด วาสนาของคนเกิดวันอาทิตย์ที่จะ ได้รับ การ เขาเรียกนะ แสดงความสมนาคุณในรูปแบบของ เงินเดือนเงินดาว ของโบนัสของค่าตอบแทนที่มากขึ้นมีมากไหมมีมากที่สุดในเวลา7วัน ฉวยโอกาสตรงนี้ไว้วิธีการฉวยโอกาสง่ายๆหนึ่ง ตอนที่เราอ่ะ จะต้องคุยกับคนเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานเงินเดือนโบนัสอะไรก็แล้วแต่ ให้เราสวมใส่กำไลสมบัติจักรพรรดิเอาไว้แบบนี้นะสวมไว้ใกล้ เอาไว้ใกล้ตัวบางคนสวมได้ก็สวมแบบนี้ทั้งเงินทั้งทองอ่ะใส่คู่กันแบบนี้นะ บางคนสวมไม่ได้ ด้วยระเบียบเขาเรียกอะไรก็เอาไว้ใกล้ๆตัวตรงไหนก็ได้ของร่างกายพกต่ำพกสูงไม่มีเสื่อมนะนึกถึงอาจารย์ให้ชัดแล้วก็นึกในใจดอกอยากได้ตัวเลขเท่านี้ เดี๋ยวความสำเร็จเท่านี้ให้ผู้หลักผู้ใหญ่เขาเมตตาเอ็นดูเขาให้เขาตกลงตามที่ ใจเราคิด ทำแบบนี้นะทำแบบนี้นะ สองนะ ตอนที่ เราจะเข้าไปเจอกับคน ที่จะต้องมีผลนะ <laughs> มีผลกับ ความเจริญเติบโตหน้าที่การงานของเรานะ นึกหน้าอาจารย์ให้ชัดจำเสียงอาจารย์ก็ได้ นึกในใจว่าอาจารย์ ขอเหอะขอให้ได้ตำแหน่งนี้ ตัวเลขเนี้ยเงินเดือนเนี้ย เพื่อความมั่นคงของเราอ้าวสมมติว่าเรา ได้เงินเดือนตามที่เราคาดหวังตั้งแต่ต้นปีใช่ไหม เราก็มีโอกาสที่จะวางแผนตลอดปีได้ว่า เราจะมีรายได้ขนาดนี้เราไปทำอะไร ชีวิตมันรู้สึกมั่นคงตั้งแต่ต้นไง สามนะตอนที่ไปพบเจอพูดคุยกับคนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะ ทำตัวสบายๆบางคนบอกมันเป็นจังหวะเวลาที่ต้องประเมินเงินเดือนโบนัส บางคนบอกมันเป็นจังหวะที่จะต้องสัมภาษณ์สมัครงานอะไรก็แล้วแต่ได้หมด ขอให้เป็นจังหวะที่ต้องคุยกับคนแล้วคนที่มีอำนาจเหนือเราต้องตัดสินใจไอ้ความ เป็นพลังของวันอาทิตย์เนี่ย มันจะออกมาเต็มที่ในตัวเราอยู่แล้วแล้วเวลาที่จะดึงดูดเอาเงินเข้ามาเนี่ยกำไรสมบัติจักรพรรดิจะช่วยดึงเอาพลังของเงินเนี่ย ให้เข้ามาทางเรา แต่คนที่อีกกลุ่มหนึ่งคือเกิดวันอาทิตย์แล้วเป็นเจ้าของกิจการเนี่ย เวลาสวมใส่กำไรสมบัติจักรพรรดิเนี่ยก็จะมีอำนาจในการดึงดูดสิ่งที่เป็น เขาเรียกแรงจูงใจของคนนะ เวลาที่ คนเขา จะต้องได้อะไรบางอย่าง เขาเตรียมเงินไปแล้วเขาจะต้องซื้อ เช่น คนเกิดมาก็ต้องใช้เสื้อผ้าใช่ไหม เขาจะต้องซื้อเสื้อผ้าที่มันเหมาะสมกับเขาเรียกฐานานุรูปก็คือ ทั้งฐานะแล้วก็อาชีพการงานความเหมาะสมของเขาว่ายังไงเขาก็ต้องซื้อ แต่คำถามคือเขาจะซื้อใครอ่ะ แต่ว่าย้ำอีกทีนะเขาถือเงินเตรียมในมือแล้วถือแอปเตรียมโอนอะไรแล้วแต่ ยังไงก็ต้องจ่ายเขาก็ต้องจ่ายกับ คนบางคนอ่ะแต่เขาอ่ะจะเลือกจ่ายกับคนที่เขามีความรู้สึก ลึกๆในใจว่าเชื่อมั่นชอบรัก แล้วก็ บางทีนะสุดท้ายเลยนะ หาเหตุผลไม่ได้ แต่รู้ว่าตัวเองอ่ะ ต้องจ่ายเงินให้คนคนนี้ประทับใจคนคนนี้เพราะอะไรไม่รู้นี่แหละคือ อานุภาพหรืออำนาจของกำไรสมบัติจักรพรรดิในแบบที่อาจารย์น่ะปลุกเสกให้ลูกศิษย์น่ะได้ครอบครอง นะใครที่ เป็นเจ้าของกิจการ เมื่อสวมใส่แบบนี้นะ ไอ้อานุภาพหรืออำนาจในการดลจิตดลใจหรือบันดาลให้เขาเนี่ย มีความรู้สึกว่า เขาเชื่อมั่น เขารู้สึกดีเขามีความสุขที่จะ จับจ่ายใช้สอยกับเราเนี่ยจะมาเต็มที่เลยนะไม่ว่าจะเป็นวันไหนๆก็แล้วแต่แต่ถ้าวันอาทิตย์เนี่ยมันจะไปเสริมเอาอำนาจที่เขามีอยู่แต่เดิมเนี่ยทั้งคู่เลยนะทั้งเงินทั้งทองนะคือคนเกิดวันอาทิตย์อาจารย์เนี่ยบอกหลายครั้งมากว่า ทุนเดิมในชีวิตของเขาคือการที่เขาว่าหยิบจับอะไรขายของอะไรมันก็แพงไปหมดอ่ะ มันก็ได้ราคามันก็ดูดีมันก็ดูน่าเชื่อถือมันก็ดูแบบมีสง่าราศีเพราะสง่าราศีนะมันถูกขับออกมาจากออร่า จากตัวตนของคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ย เต็มที่เลย ดังนั้น เวลาที่เราสวมใส่กำไลสมบัติจักรพรรดิเนี่ย ไอ้การขับเอาพลังออกมาทำให้คนเขารู้สึกว่าสินค้าของเรา ตัวตนของเรา แล้วก็ ร้านของเราห้างร้านของเรามันเป็นสิ่งที่เขาจะต้องเลือกหมดหัวใจอ่ะ แล้วมันจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือ ด้วยอานุภาพกำไลสมบัติจักรพรรดิชุดนี้นะ คนที่จ่ายเงินให้เราแล้วคนที่ซื้อของเราแล้วเนี่ย ต้องกลับมาจ่ายอีกกลับมาซื้ออีก ไม่ใช่ครั้งเดียวจบนะ อาจารย์ก็จะบอกว่าทุกๆวันเนี่ยที่มีโอกาสได้สวมใส่กำไลสมบัติจักรพรรดิเนี่ย ให้นึกถึงอานุภาพนี้เสมอ จะเป็นวันเกิดใดนะก็ย่อมส่งผลแต่คนเกิดวันอาทิตย์เมื่อสวมใส่แล้วเนี่ย จะเห็นง่ายเห็นชัดเพราะอะไรเพราะด้วยความที่คนเกิดวันอาทิตย์ทำอะไรเนี่ยมันโดดเด่นด้วยตัวเองอะ มากมายมากพอที่จะ ทำให้เห็นความสำเร็จที่มันชัดเจน ไอ้ความสมหวังความปรารถนาของคนเกิดวันอาทิตย์นะ ถ้าอยากได้เร็ว ต้องใจเย็นแปลกอย่างไหม ถ้าเกิดว่าเราอยากได้สิ่งใดที่เย็นแล้วเราใช้วัตถุมงคลซึ่งเป็นไสยศาสตร์สายขาวแบบนี้นะเคล็ดลับของอาจารย์คือนึกถึงความเยือกเย็นเหมือนเรานั่งอยู่บนเทือกเขาสบายๆลมพัดเย็น อารมณ์ที่เยือกเย็นคำพูดที่เยือกเย็นจะเหมือนน้ำใสไหลเย็นชโลมจิตใจคน นะที่ได้ฟังที่ได้พบ ได้พูดคุยกับเราได้เจอเราอะ แล้วเขาเนี่ยก็จะมีความรู้สึกที่สอดคล้องแล้วก็คล้อยตาม ไปในสิ่งที่เราพยายามจะพูดจะสื่อจงนะเป็นแรงบันดาลใจ ให้คนที่ได้พบเจอ จงส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขานะคนเกิดวันอาทิตย์เพราะเราเกิดมามีคุณสมบัติของการเป็นผู้นำเราเพียงทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดสวมใส่กำไลสมบัติจักรพรรดิไว้แล้วนึกถึงเป้าหมายที่เป็นเงินทองเป็นความสำเร็จของเราอย่าลืมว่าความสำเร็จของคนที่ได้มาพบ เจอกับเราเนี่ย เราส่งมอบสิ่งที่ดีให้เขาเนี่ย แล้วเขามีความสุขกลับมาเนี่ย มันคือความสำเร็จของเราแล้วส่วนไอ้เรื่องของเงินทองของนอกกายมันตามมาทีหลังดังนั้นจงมีเป้าหมายที่ชัดเจนแน่นอนแล้วความสำเร็จก็จะเป็นของเรานะคนเกิดวันอาทิตย์และทุกๆวันขอให้ นึกถึงอาจารย์ไว้เสมออาจารย์จะให้พรทุกวัน